การเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากซัมซุงซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทั่วโลกเฝ้ารอคอยนะคะ แล้วก็จับตามอง ซึ่งดิฉันเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้นะคะ เฝ้ารอคอยนวัตกรรมนี้ด้วยด้วยพร้อมๆกันนะคะกับ ซัมซุง กาแลคซี่ เอส ห้า ค่ะ
สวัสดีครับ Honorable guest, thank you everyone for technologies and innovative features perfectly created for everyday life like never before. In addition to discovering the newest unrivaled smartphone from us this evening, everyone will have an opportunity to show your generous heart by entering a charitable auction. Repeating that I'm very proud to present Samsung Galaxy S five.
นะครับ เข้ามาผสมกลมกลืนกัน อันนี้จึงเป็นที่มาหลักของ เอ เอส ที่ได้ทำงานกับซัมซุงอย่างยาวนาน ในการที่จะผนวกเอา Quality ดี เอ็น เอ เอส มาสู่ผู้ใช้บริการของเรา
ค่อนข้างจะ modern นะครับ วันนี้เรามาพร้อมกันสีสีนะฮะ Sapphire Black นะครับ Electric Blue นะครับ Copper Gold แล้วก็สีขาวนะครับ Cherry White สีสีเนี่ยถูกพัฒนามาอย่างดีนะครับ โดยคัดเลือกอย่างดีว่าสีวันนี้เนี่ยอะไรที่จะให้ modern look มากขึ้นนะครับ พอสแกนนิ้วมือ recognize นิ้วมือผม นั่นหมายถึงว่าคนอื่นเปิดไฟล์เหล่านี้ไม่ได้ สังเกตดีๆนะครับ ไฟล์เหล่านี้เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ ตอนนี้กลับขึ้นมานะครับ สแกนนิ้วมือเป็น security ที่ดีที่สุดนะครับ คุณต้องมาหาแบตเตอรี่อ่ะ คุณต้องมาหา power pack หรือไม่ก็ต้องไปร้านอาหารเอ่อขอเสียบปลั๊กชาร์จแบตนิดนึงนะครับ แต่อย่าลืมว่าณเวลานั้นก่อนที่คุณจะไปก่อนที่แบตจะหมดเนี่ย บางคนอาจจะมีนัดสำคัญ อันนี้มันเป็นความกังวลใจฮะ มันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากความต้องการผู้บริโภคของเราว่า วันนี้เราจะทำไงที่จะช่วยให้เขาคลายความกังวลคลายความกังวลใจแบบนี้ลง เราสร้าง Ultra Power เอ่อเราสร้าง Ultra Power Saving Mode ขึ้นนะครับ แต่ใช้เวลานิดนึงในการที่จะ turn ปิดฟังก์ชันทุกอย่างในโทรศัพท์นี้หมด แล้วเปลี่ยนหน้าจอทุกอย่างเป็นขาวดำนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เขาพยายามจะปิดฟังก์ชันทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ที่อยู่บนโทรศัพท์นี้หมด จะเหลือแค่ หก ฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับ ซึ่งฟังก์ชันเหล่านี้เป็นฟังก์ชันที่สำคัญและจำเป็น อย่างเช่น การโทรออก การส่ง message การเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ การมีแค่ หก ฟังก์ชันจะใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับที่ข้างล่างนี้นะครับ ตรงนี้เขียนว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีกฝั่งหนึ่งจะเขียนว่า เจ็ดจุดสองศูนย์ วัตต์นะครับ เอาเปียกโชกเลยแล้วกันนะล้างเลยแล้วกันนะครับ ล้างเลยครับ นะครับเสียงเพลงก็ยังดังอยู่นะครับ
เออ
ครับผม
หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคำนี้คืออะไรคะ
ครับจริงๆแล้วนะครับศาสตร์ Mathology นะครับคือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบหรือการไล่เรียงตัวเลขนะครับที่สามารถขับเคลื่อนพลังงานชีวิตด้านบวกของปัจเจกชนได้
ค่ะ หนึ่งแสนบาทนะคะ มีใครให้แสนเอ่อแสนแสนสองไหมคะแสนห้านะคะคุณแอนหมายเลขหกสิบห้าแสนห้าเลยนะคะให้แสนเจ็ดบ้างคะสองแสนนะคะ
ด้านนู้นนะครับ
สองแสนหกนะคะหมายเลขหกสิบสองค่ะ
หมายเลขหกสิบสองครับ
Your imagination. Take a look and you'll see into your imagination. Paradise, simply look around.